ผีทุกตัวที่อยู่บนโลกใบนี้เลยครับ กลัวหมดมาใน รูปแบบไหนผมก็กลัวครับ
กลัวผีเขาไม่รักอะสิ
ทริปที่ประทับใจที่สุดในชีวิตไปอเมริกาครับแบบ Tommy Hilfiger ครับผมเพื่อนเนื้อดี
โอ้ย โอ้โหสุดยอด
โอ้ Celebrity Crush เลยเหรอเฮ้ยเอาแล้วเอาไงดีอ่ะ
อุ้ยตายแล้ว
ก็แบบ
ภูวินภูวิน
เฮ้ยอะไร สวัสดีครับ ELLEMEN Thailand ผมปอนครับ
ภูวินครับ
เจมีไนน์ครับ
ผมโฟร์ทครับผมและก็ตอนนี้นะครับคุณอยู่ใน
ELLEMENTalk
ELLEMENTalk
ก่อนไปรับชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม เส้นเล็กครับ ไม่ปรุงครับ
นี่มาเป็น healthy
ไม่เผ็ดครับ กะเพราเนื้อวากิวครับ
นี่โอ้โหมาเป็นแบบ rich
วิมานหนามครับ สไปเดอร์แมน
เฮ้ยมัน my bro เลย
อะไรนะ No Way Home ครับ
เฮ้ยโอ้ สุดยอด my bro
ใกล้เกินครับ Too close to handle ใกล้กันจะไม่คิดไกลใกล้กันที่จะห้ามใจคนใกล้ตัวของเธอคือหวั่นไหวพอเข้าใจบ้างไหมเธอ
นี่เพลงโคตรดีอ่ะ
นี่ บรูโน่มาครับ เพิ่งไปสัมภาษณ์มาครับเคนโดเจนเนอร์ครับชอบครับ อุ้ยตื่นเต้นแบบตื่นเต้นมากแล้วเขาสวยมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาผมมองเขาระหว่างที่เขาพูดอะไรอย่างเงี้ยผมก็เรียกว่าอะไรผมมองตาเขาแล้วผมก็เขินแล้วผมก็ชมเขาเลยตอนนั้น <laughs> เพราะเขาสวยเกินงง บทซูเปอร์ฮีโร่ครับ อยากเป็นสไปเดอร์แมนครับ
สไปเดอร์แมนสับไทยแลนด์
ไม่เชื่อครับผม กลัวครับผมผีทุกตัวที่อยู่บนโลกใบนี้เลยครับกลัวหมดมาใน รูปแบบไหนผมก็กลัวครับ ตอนนั้นไปซัมเมอร์ครับกับเพื่อนที่อังกฤษครับไปเรียน อยากไปขั้วโลกเหนือ ไม่รู้เป็นประเทศหรือเปล่านะ ผมว่าน่าจะรู้กันหมดแล้วครับ <laughs> เที่ยวที่ทุกคนรู้ก็น่า จะหมดแล้วครับ ไม่ได้เกรดครับ เพราะว่าลืมไปสอบครับก็คือไม่ได้เกรดเลยไม่ได้ตกด้วยไม่ติด F ด้วย
ไม่ติดเอฟไม่ติด
ก็คือลืมไปสอบ ไม่ชอบวิชาสังคมประวัติศาสตร์ religious study อ่ะภาษาไทยไม่รู้คืออะไร
เหมือนกูเลยอันนี้เหมือน
เลขก็ไม่ชอบภาษาก็ไม่ชอบ เพิ่มวิชาภาษีครับ เพราะรู้สึกว่าคนเราต้องไถครับตอนโตแต่ไม่มีใครสอน
super smart boy
ชอบที่เขาซื้อ DY ครับ DY ก็คือแบรนด์เสื้อผ้าผมนี่แหละครับ สุดยอด เก้าอี้ออกกองครับ Twinkle Twinkle Little Star ครับ
Twinkle Twinkle Little Star.
ไม่อยากทำให้ร่างกายเหนื่อยกว่าเดิมครับ สิ่งไหนที่อยากทำตอนเหนื่อยใจนอนครับผม รถเก่งครับผม ไปไหนดีอยากไปยุโรปครับ อยากไปปารีสครับ Create เมนูข้าวให้หนึ่งอย่างเหรอ เอาแซลมอนรวมกับไก่ทอด แล้วก็กินพร้อมกันครับ อยากไปสกายไดวิ่งครับ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ไป อยากสลับร่างกับตัวเองเวอร์ชันเด็ก อยากทำอะไรมากที่สุดเหรอ อยากทำงานกับ ELLEMEN ครับ หล่อแล้วครับเนี่ย ไม่ต้องทำก็หล่อแล้ว
นี่โอ้โห
ได้เลยครับ ใส่พริก2 เม็ดครับ
สูตรอะไรวะ
ใส่พริก2ช้อน ใส่น้ำปลา2ช้อน ใส่3 2ช้อนครับ ใส่พริก3 เม็ดครับ กะเพราหมูครับ หนังเรื่องหมาฆ่าใครจะแตะ
อะไรวะ
เดี๋ยวข้ามเร็วๆผมชอบหนังเรื่องนี่พี่มากพระโขนง ไม่เคยเศร้าเลย
เฮ้ยแต่ว่ามันมีเพลงเศร้าอยู่เพลงหนึ่งนะ
อ๋อ To You ของภูวินตั้งศักดิ์ยืนครับ ตอนนี้ผมเป็นติ่งนะครับ เป็นติ่งที่ไม่เขินเฟลิกซ์เขาเป็น
ไม่รู้จัก
เขาเป็นนักร้องครับเขาเป็นนักร้องเป็นบอยแบนด์ของเกาหลีครับ
วงชื่อ
Stray Kids ครับผม
อ่า
แบรนด์
อ๋อฟิลิ
เป็น brand am ของTommy Hilfiger ครับ เฮ้ยนี่คนนี้ไงฟิลิกซ์ เป็นบทฝาแฝดไง
เล่นกับตัวเอง
กับตัวเองไงเล่นเป็นสองคนเนี่ย
โอเค
เชื่อครับเชื่อเรื่องผีนะเชื่อว่ามันมีผีจริงในโลกครับ กลัวผีเขาไม่รักอะสิ <laughs> ทริปที่ประทับใจที่สุดในชีวิต ได้ไปเนี่ยแหละนิวยอร์กกับพี่ๆเนี่ยแหละครับ อยากไป แถวแถวประเทศจีนน่ะที่มันมีแบบวิวสวยๆธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยชอบ ห่อลิ้นได้
ไหนไหนโชว์ให้ดูหน่อย
น่าจะประมาณเกรด2มั้ง ไม่ชอบวิชาชีวะครับ ผมรู้ว่าวิชานี่วิชาจีบผู้หญิงเพราะว่าผมอยู่โรงเรียนชายล้วนใช่ไหมแล้วรู้สึกว่าพอออกไปจากโรงเรียนแล้วเราจีบใครไม่เป็นเลย
จริงเหรอ
ชอบทุกชิ้นเลยครับที่แฟนคลับให้ครับ น่าจะเป็นพัดลมมั้งถ้ามีพัดลมจะเป็นตัวช่วยให้มันไม่ร้อนเฮ้ยโอ้โห น่ารักจริงๆเลย My Celebrity Cut แล้วเปิดเป็นติดแล้วแบตหมด <laughs> ของพี่สแตมครับคนที่คุณก็รู้ว่าใคร ก็อยากนอนเฉยๆไม่อยากทำอะไรเลย เวลาเหนื่อยใจครับก็อยากอยู่กับคนที่เรารักครับ แค่ได้กอดได้แบบหอม รถคันแรกที่ขับผมขับรถไอ้นี่รถแทรกเตอร์แบบงงว่า ผมเป็นลูกอีสานแล้วทีเนี้ยพอไปต่างจังหวัดเนี่ยผมตอนนั้นผมยังขับรถไม่เป็นลุงผมแหละก็เลยสอนขับรถแทรกเป็นรถแทรกเตอร์ที่มันมีแบบเกียร์ออโต้อะไรเงี้ยซึ่งถามว่าได้ใช้
เกียร์แมนนวล
เกียร์ manual มัน manual อะไรเงี้ย ก็คือเป็นการแบบการขับรถครั้งแรกเลย ไปไหนก็ได้ครับที่คู่เดทอยากไปเลย กินโฟร์ผัดพริก อยากลองแบบถอดเสื้อแล้วก็แบบเดินรอบเมืองอะไรเงี้ยแต่ว่ามันผิดกฎหมาย
เอาใครห้ามอ่ะทำเลยดิเอาเลย
ไม่เอา รู้สึกว่าอยากลองแบบ รู้แล้ว หมูเด้ง
พวกอย่างมึงอยากอาบน้ำตอนเนี้ย
อยากอาบน้ำ อยากอาบน้ำ เปียกมากเลยข้างใน กับใครด้วยเหรอ อาบน้ำกับใครดีวะ อาบน้ำกับพี่ได้ไหมภูวินพี่ภูวิน
บะหมี่ ไม่ปรุงครับร้านทำมายังไงเป็นอย่างนั้นชอบธรรมชาติ กินเผ็ดไม่รู้เม็ดแต่กินเผ็ดอยู่
ไม่รู้เม็ด
เป็นคนไม่มีเม็ดไง กะเพราเนื้อไข่ดาว หลานมากครับ หนังโปรดตลอดกาล Edge of Tomorrow นี่ วันเกิดเธอครับ To You ครับโดยภูวินตั้งสิยืนครับ ศิลปินที่ชอบที่สุดชอบเธอนะจ๊ะไม่รู้เธอทุกคนเลิกครับ
เสี่ยวเสี่ยวเสี่ยว
โอลิวันเดย์ครับ ไม่มีครับผม บทที่อยากเล่นมากที่สุดคือบทที่นอนอยู่เฉยๆครับ ไม่เชื่อครับแต่กลัว กลัวผีเฉยๆครับ ทุกชนิด ไปอเมริกาครับแต่ Tommy Hilfiger ครับผมเพื่อนเนื้อดี
โอ้ย โอ้โหสุดยอด
แคนาดา ไม่มีเพราะว่าเปิดทุกอย่างให้เธอหมดแล้ว ภาษาครับภาษาอังกฤษภาษาไทยครับ อยากเพิ่มวิชานอนครับ ของขวัญชิ้นไหนที่ชอบมากที่สุดจากแฟนคลับไม่มีครับเพราะว่าชอบทุกชิ้นครับ
นี่
ไอเทมลับที่ขาดไม่ได้เวลาออกกองคอนแทคเลนส์ครับเพราะว่าสายตาสั้นมองไม่เห็นจ้า ใกล้จะนึกถึงโอลิมุนเดย์ ทำงาน อยู่กับเพื่อน คือรถมอเตอร์ไซค์ จะพามาดูการถ่ายแฟชั่นของ ELLEMEN กับ Tommy Hilfiger ครับ เอาข้าวโปะไข่เจียวโปะไข่ดาว โปะไข่ต้มแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแม็กกี้ซอสปรุงรสผงชูรสแล้วก็เอามาผสมกันยีๆกันแล้วก็กินกับข้าว ขับรถ ที่ ออโตบานเยอรมันนี่300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ไม่กล้าทำกลัวแต่ก็ไม่มีตังค์ไปเยอรมันด้วย สลับไหมเพื่อน
ฮะ
สลับร่างไหมเพื่อน
ได้สิ
ครับขอเชิญเพื่อนครับ
อยากสัมภาษณ์กับเจมีไนน์ครับให้เจมีไนน์กลับมาครับ
อยากไปกินข้าวกับเพื่อนๆครับผมหลังเลิกงานครับ
เออสะบัดสะบัดทำไม
เปล่าผมมันยาวมันเข้าตาเฉย
อ๋อ
พร้อมครับ บะหมี่ครับ ไม่ปรุงครับ ไม่ค่อยกินเผ็ดครับส้มตำพริกเม็ดเดียวก็ไปแล้วครับ
โอ้อ่อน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 อันนี้อ่อน
กะเพราหมูกรอบครับ หลานม่าครับสไปเดอร์แมนครับ Unbreakable Love ของ Eric Chou ครับ ช่วงนี้ชอบคริสบราวน์ครับ โอ้ Celebrity Crush เลยเหรอเฮ้ยเอาแล้วเอาไงดีอ่ะ
อุ้ยเอาตายแล้ว
ไม่เป็นไรผม
ภูวินภูวิน
เฮ้ยอะไร มันมีเวลาแค่3 นาทีขอนึกแป๊บนึง ไม่มีแล้วกันนะ เป็นมาเฟียครับใช่มาเฟีย เชื่อครับผมเรื่องผีอะพูดผีปีศาจดูดวงเชื่อหมดครับ กลัวทุกผีอะครับ นิวยอร์กครับ มิลานครับ เล่นโยโย่ได้ 1.9 ครับ ประวัติศาสตร์ครับ ไม่รู้ว่าไม่มี ทุกอย่างเลยครับ ครีมกันแดดครับ ใจเกเรของ Nice to meet you ครับ ไม่อยากทำตอนไหนก็คือไม่อยากเหนื่อยใจครับ ฟังเพลงเศร้าครับ มอไซค์ครับ ไปนิวยอร์กครับ ข้าวไข่ดาวสามฟองกับสเต็กครับ เขาเรียกว่าอะไรที่ไปโดดร่ม อยากสลับร่างกับโฟร์ทครับ
อ้าว หาผมยัง
อยากเจอแฟนคลับทุกคน อยากจะมอบความสุขให้ทุกคนครับไม่